สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนเลยนะคะ มิกกี้พาพี่ๆมาชมรถสวยๆเข้าใหม่อีกแล้วนะคะ คุณพี่จ๋าตัว Mu-X เนี่ย อัปเดตสต็อกให้เยอะมากๆเลยนะ เข้ามาถึง สี่ห้า คันเลย แล้วที่จับคันนี้มาถ่ายให้พี่ๆชมคันแรก เพราะว่ารถมันไมล์น้อยมากๆเลยค่ะ คุณพี่จ๋าแล้วก็สภาพรถคือ อยากให้เห็นอยากให้ชมตั้งแต่ตอนรับเข้าใหม่เลยนะว่ามันเอี่ยมขนาดไหน มีจุดไหนที่เป็นตำหนิหรือเปล่านะคะ โชว์กันแบบสดๆเรียวๆไปเลยคุณพี่ คันนี้เป็นตัว Isuzu Mu-X รุ่นย่อย สามจุดศูนย์ ตัว Dynamics นะคะ เป็นได้เป็นขับ สอง ไปนะคุณพี่ ทู ดับเบิลยู ดี ปี สองพันยี่สิบ เลขไมล์ของเขาน้อยเพียงหลักหมื่นนะ เดี๋ยวมิกกี้จะพาไปชมว่าน้อยขนาดไหนนะคะ ราคาป้ายแดงเนี่ย คันนี้นะคะอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนเก้าพันบาทนะคะ วันนี้เอามาให้พี่ๆในราคาที่หายไปถึง ห้าแสน เลยค่ะ คุณพี่จ๋าอยู่ที่ แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น แค่ราคาก็น่าสนใจแล้วนะคุณพี่คะใครสนใจ แล้วเป็นสเปคที่ตามหาอยู่คุณพี่กดโทรมาที่เบอร์ด้านล่างได้เลย ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สี่ หนึ่ง เก้า ศูนย์ เก้า สี่ นะคะ เบอร์ของมิกกี้เอง เดี๋ยวพาพี่ๆไปรับชมรายละเอียดตัวรถให้ครบรอบคันเลยเนาะ เริ่มจากตัวด้านหน้านะคะ คุณพี่จ๋าตัวปี สองพันยี่สิบ เนี่ยจะได้กระจังหน้าโฉมใหม่ ปรับเปลี่ยนดีไซน์ด้านนอกใหม่เกือบทั้งหมดแล้วนะ กระจังหน้าจากที่เป็นโครเมียมนะคะ เขาได้เป็นตัวโรมดำพิเศษไปเป็นสี black chrome นะ ไฟหน้าก็ได้เป็นแบบไฟ แอล อี ดี มีไฟโปรเจคเตอร์เลนให้ครบเรียบร้อยแล้วคุณพี่จ๋า ไฟตัดหมอกดีไซน์ใหม่นะคุณพี่กระจังหน้าของเขาหล่อแล้วก็สปอร์ตมากขึ้นมากๆเลยคุณพี่ ปรับเปลี่ยนโฉมอย่างเห็นได้ชัดเจนเลยนะ จากตัวปีก่อนๆนะคะ ปี สองพันสิบเก้า ยังไม่พอคุณพี่จ๋าล้อแม็กของเขาได้เป็นล้ออลลอยขนาด สิบแปด นิ้ว ได้เป็นล้อแม็กอลลอย หก รูนะคะคุณพี่รัดมาด้วยยาง Bridgestone ด้วยคุณพี่จ๋าตัวปียางเนี่ยก็ใช้ยางปีใหม่ไปเลย โครงสร้างช่วงล่าง อันนี้เช็คมาให้เบื้องต้นแล้วนะคะ ไม่มีปัญหาของตัวลูกปืน หรือว่าตัวลูกหมากแล้วก็ตัว rack นะคะ คุณพี่จ๋าสภาพสวยสมบูรณ์ สีได้เป็นสีขาวมุกรอบคันเลย ไม่มีสีหลุดลอกล่อน แล้วก็ไม่มีรักยิ้มแก้มข้างจากคุณพี่ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าได้นะคะ นี่เลย built-in ไฟเลี้ยวให้ในตัวเรียบร้อยแล้ว ด้านบนนะติดราง เอาไว้ใส่ rack เพิ่มให้แล้วเรียบร้อยเช่นเดียวกัน มือจับเป็นโครเมียมทั้งสี่บานแล้วดูนะคะคุณพี่ คันนี้ไม่ติดเบ้ากันรอยนะ ไม่ค่อยมีร่องรอยการใช้งานเลย สภาพโครเมียมเนี่ยยังสวยอยู่นะคะคุณพี่จ๋า แชสซีช่วงล่างด้านล่างก็ไม่มีปัญหาตัวนี้ได้เป็นดิสเบรกสี่ล้อไปนะคะพี่ๆดิสเบรกสี่ล้อเลย แล้วก็ล้อแม็กของเขาลายใหม่นะ เป็นสี two-tone ดำปัดอลลอยแบบนี้นะคะคุณพี่สภาพสวยเลย ด้านหลังของเขาได้เป็นไฟแบบ แอล อี ดี Light Guiding นะคะ ก็สภาพอย่างที่พี่ๆเห็นเลยนะ ไม่มีจุดไหนต้องเป็นกังวลเลย ถ้าห่วงเรื่อง body ตัวรถนะคะ ตัวถัง มิกกี้รับประกัน รถมีใบเซอร์ให้ลงในสัญญาซื้อขายให้เรียบร้อยว่าไม่มีพลิกคว่ำชนหนัก รวมไปถึงเรื่องกับสีแล้วก็กอไม้ด้วยนะคะ รับประกันให้ทุกชิ้นส่วนเลยคุณพี่จ๋าตัวนี้ออปชันที่ได้ไปนะ ด้านนอกก็ได้เป็นเสาวิทยุแบบ shark fin สปอยเลอร์พร้อมไฟเบรกดวงที่ สาม ติดไล่ฝ้ามาให้ครบนะคะ การปัดน้ำฝนมีโลโก้โครเมียมอยู่ครบนะคะ คุณพี่จ๋าด้านหลังเนี่ยแต่งไฟทับทิมไปให้เรียบร้อย ยางอะไหล่ของเขาก็มีให้ครบนะ คุณพี่จ๋าไปไปดูทางด้านขวาของเขากันบ้าง รถเข้าใหม่นะคะ สภาพสวยเอี่ยมแล้วก็ใสชัดเจนเลยคุณพี่โครงสร้างไม่มีลักยิ้มแก้มข้าง พวกซุ้มล้อนะคะ ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรใด ๆ เลยนะคุณพี่ ตัวนี้ด้านหน้าได้เป็นดิสเบรกด้านหลังก็ดิสเบรกนะคะ แล้วดูสภาพของล้อแม็กของเขาทั้ง สี่ ล้อคุณพี่จ๋าสมบูรณ์มากๆเลย ด้านในเนี่ยอาจจะเห็นไม่ชัดนะคะ คุณพี่แต่ดูซุ้มล้อสภาพก็โอเคเลยนะแชสซีไม่ได้มีปัญหา ไม่ได้มีผิดรูปไปแต่อย่างใดนะคะ คุณพี่ ตัวนี้ แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท จากป้ายแดงอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนเก้าพัน บาทนะ ถ้าสนใจเบอร์ด้านล่างรอพี่ๆโทรมา เป็นเจ้าของอยู่นะคะ มิกกี้ดูแลทุกเคสเองกับมือเลยนะ คุณพี่เนี่ย เบาะของเขาได้เป็นเบาะลายใหม่ไปนะ ปี สองพันยี่สิบ เขาจะเปลี่ยนเบาะของเขา เป็นเบาะเทคโนโลยีใหม่เฉพาะของ Mu-X เลยเป็นแบบ Cool Max นะคะ สะสมความร้อนได้น้อยลงนั่นเองคุณพี่ อันนี้ก็คือเป็นเทคโนโลยีใหม่เนาะ ที่เพิ่มเข้ามา ด้านบนคันนี้เนี่ยมีจอกลางให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ขนาด สิบ นิ้วนะคุณพี่ อ่า มาดูกัน จอกลางของเขานะคะนี่เลย เอาไว้เปิดดูซีดีอะไรอย่างนี้ได้หมดนะ มีตัวไฟนะคะอยู่ด้านบนตรงนี้ด้วยคุณพี่ อ่า แอร์มีให้ครบนะคะ หน้ากลางหลังครบเลยคุณพี่จ๋า เนี่ย ด้านหน้าตรงกลางด้านหลังเจ็ดที่นั่งคุณพี่ เบาะได้เป็นแบบ Coolmax หมดเลย ทั้ง สาม ตอนนะคะ แล้วก็เรื่องโครงสร้างคุณพี่จ๋า พวกหัวน็อตตามซอกหลืบอย่างที่มิกกี้บอกรับประกันให้ว่าไม่มีพลิกคว่ำชนหนักนะคะ โครงสร้างให้ดูได้เลยเม็ดอาร์คอยู่ครบนะคุณพี่ตามซอกตามหลืบ หัวน็อตไม่มีรอยขันรอยไขเลย อันนี้ก็จะมีคราบฝุ่นเล็กน้อยนะคะ เพราะว่ายังไม่ได้ทำความสะอาด ครบถ้วนนะคุณพี่รถเพิ่งเข้ามาใหม่ ด้านข้างของเขาเนี่ย บุมาเป็นวัสดุหนังด้วยนะคะ คุณพี่สภาพสวยแล้วก็เป็นหนังแบบเกรดพรีเมียมเลย ช่องเก็บของมีให้ตัวลำโพงมีให้รอบคันนะจ๊ะคุณพี่จ๋าเนี่ย ประตูด้านข้าง ถ้ามันไปตีลังกาพลิกคว่ำหรือโดนเข้าด้านข้างมานะคะ พวกริ้วรอยต่างๆ เนี่ยเห็นได้ชัดเจนแน่นอนแต่คันนี้ไม่มีเลยคุณพี่จ๋า ราคาดีคิดไม่ออกบอกมิกกี้เลย Mu-X คันนี้ไมล์น้อยมากๆเลยนะคุณพี่ แล้วก็สภาพสวยมากๆ โชว์ให้เห็นตั้งแต่ตอนแรกรับเลยนะคะ ดูด้านหน้าของเขากันบ้าง เนี่ยคุณพี่จ๋า เบาะเป็นเบาะลายใหม่ Coolmax เนาะอย่างที่มิกกี้บอกไปแล้วดูโครงสร้างของเขาเสาตัว A ตัว B ตัว C นะคะ คุณพี่ดูได้ครบหมดทุกจุดเลย ไม่มีส่วนไหนต้องเป็นกังวลเลยคุณพี่จ๋าเนี่ยเม็ดอาร์คอยู่ครบทุกบาน ประตูหน้าหลังซ้ายขวานะคะ มีให้ครบเลย ฟิล์มกันรอย แล้วก็ฟิล์มกันแสงเนี่ยมิกกี้ดูให้แล้วนะคุณพี่บานไหนมีปัญหา เปลี่ยนรอบคันไปเลยจ้ะคุณพี่จ๋าอ่า คันนี้นะคะคุณพี่ยังไม่มีป้ายสคบเพราะรถเพิ่งเข้ามาใหม่เนาะใครสนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะคะ ให้ดูสภาพตัวเบาะอีกทีหนึ่ง นะจ๊ะคุณพี่จ๋าเนี่ย สวยเอี่ยมมากๆเลย สภาพแทบจะไม่ได้ผ่านการใช้งานนะคะ ร่องรอยการใช้งานของเขาน้อยมากๆ แล้วตัวเบาะเนี่ยเป็นวัสดุหนังแบบนุ่มแบบ soft touch อย่างดี ฟองน้ำของเขาใช้เป็นอย่างดีเลยนะคุณพี่แล้วก็เบาะปรับไฟฟ้าได้ด้วยนะคะ อันนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์เลยคุณพี่จ๋าใครกำลังหาตัว Mu-X ที่น่าใช้งานอยู่ ติดต่อมาได้เลยนะคุณพี่จ๋าด้านในของเขาที่ปรับเปลี่ยนไปก็คือดีไซน์เนาะจากตัวเบาะนอกจากตัวเบาะนะคะ ด้านหน้าของเขาพวงมาลัย Cruise Control มีให้เหมือนเดิม เช่นเดิมเลยหน้าจอทัชสกรีนของเขามีลูกเล่นอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันด้านในกันจ้ะ มา มาดูด้านในกันต่อเนี่ย กระจกตัดแสงอัตโนมัตินะคะสำหรับตัว รุ่น The Onyx ก็มีให้แล้วเรียบร้อย อ่า นี่เลยค่ะ ตัวนี้คุณพี่จ๋า ได้เป็นกล้องบันทึกภาพด้วยนะคะ ด้านหน้าติดตั้งไปให้แล้วเรียบร้อย คือมันซบครบถ้วนสมบูรณ์แล้วไม่รู้จะแถมอะไรให้แล้วนะคุณพี่ ตัวปรับแอร์นะคะ ปรับออโต้ได้คุณพี่จ๋าขออนุญาตปรับลดพัดลมสักนิดหนึ่งเดี๋ยวเสียงเข้าเนาะนะ มาปิดประตูฟังเสียงด้านในกัน กันเสียงกันลมได้ถือว่าดีระดับหนึ่งเลยนะคะพี่ๆดูกระจกด้านหน้าของเขาอันนี้ติดฟิล์มไปที่ ค่าความทึบอยู่ประมาณ สี่สิบ เนาะเลขไมล์เมื่อกี้บอกเลยไฮไลท์นะคะ เลขไมล์ของเขาวิ่งใช้งานไปเพียง สี่หมื่นหกพัน กิโลเท่านั้นคุณพี่จ๋า สี่หมื่นหกพัน กิโลรับประกันไมล์แท้ไมล์เดิมแน่นอนจ้ะแอร์แบ็กได้ไปรอบคันนะ สี่ ใบเลยคุณพี่ แล้วก็พวงมาลัย multifunction รับสายโทรวางเพิ่มลดเสียงได้เลยนะคะ คุณพี่จ๋า volume ปรับตรงนี้เนาะแล้วก็การตั้งค่าต่างๆนะคุณพี่จากหน้าจอได้เลย มีลูกเล่นมากมายนะคะ คุณพี่จอทัชสกรีนเขาก็ได้ไปขนาดใหญ่เลย มีอะไรให้เล่นบ้างเอ่ยเนี่ย กด map ได้ด้วยนะคุณพี่มี map ให้เล่นนะคะ อันนี้ก็คือต้องใส่อะไรบ้างไหมเอ่ย ตัวนี้เนี่ยเชื่อมต่อโทรศัพท์ได้ด้วยอ่าเมื่อกี้ยังไม่ได้ต่อบลูทูธให้นะ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะคะ ใช้ได้แล้วก็พวกปุ่ม home โทรวางอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลย ทัชสกรีนได้กดได้ช่องใส่ซีดีมีให้อยู่นะคุณพี่จ๋าเกียร์อัตโนมัติ ตัวนี้ขับสนุกแล้วก็เปลี่ยนเกียร์ได้ smooth มาก ช่องเสียบสาย ยู เอส บี อะไรก็มีครบกุญแจของเขาหน้าตาเป็นแบบนี้เลย ได้เป็นปุ่ม Push Start นะคะ กับกุญแจ Smart Keyless พร้อมกับระบบป้องกันการโจรกรรมแบบ Immobilizer เนาะเนี่ยปุ่ม Push Start ของเขาจะอยู่ทางด้านนี้นะ มาดูเอกสารของเขาบ้าง นี่เลยโอ้โห เอกสารแน่นมากเลยคุณพี่ ทั้งสมุดคู่มือนะคะ การใช้รถพวกตัวสำเนาเล่มอะไรมีให้ครบเลย ตัวนี้ยังไม่ได้ คิว ซี นะคุณพี่จ๋าแน่นจนปิดไม่ไหวเลยนะอ่า ตัวนี้ถ้าใครสนใจนะคะ พี่ติดต่อมาได้เลยเนี่ย ช่องจ่ายไฟ power outlet มีตรงนี้เผื่อคุณผู้หญิงต้องการต่อไดร์เป่าผมนะ ก็ใช้ได้เช่นเดียวกันคุณพี่จ๋าสภาพสมบูรณ์มากๆ อัตราการส่งเครื่องยนต์ของเขาอยู่ที่ ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้าเลยสำหรับตัว สามจุดศูนย์ นะ ถ้าพี่สนใจโทรมาได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สี่ หนึ่ง เก้า ศูนย์ เก้า สี่ เบอร์มิกกี้เอง ติดต่อได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ สนใจรถครอบครัวที่น่าใช้งาน แล้วเป็นรถมือสองที่ดีแล้วก็มีคุณภาพภายใต้แบรนด์เพชรยนต์ไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน ติดต่อหามิกกี้เพชรยนต์โดยตรงได้เลยจากพี่ๆจ๋าคันนี้นะ ถ้าพี่สนใจนะคะ อยากดูรูปเพิ่มเติมและรายละเอียดอย่างครบถ้วนของตัวรถสามารถติดต่อมาที่มิกกี้โดยตรงได้เลยนะ ใครสนใจอย่ารอช้านะคะ ไมล์น้อยที่สุดในรุ่นแล้วสำหรับล็อตนี้ที่เข้ามาอัปเดตล่าสุดก็คือวันนี้วันที่ ยี่สิบสาม ตุลานะคะ คุณพี่ยังไงสนใจก็มาก่อนมีสิทธิ์เลือกก่อนนะคะ สีขาวมีน้อยนะ คุณพี่จ๋ามีสีขาวสีดำใครสนใจรีบเลยนะ อยู่ไม่นานแน่นอนคันนี้มิกกี้ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวไปถ่ายคันถัดไปให้ดูเลยจ้า